ผมนายกสมาคมสร้างสรรค์ เกษตรกรไทย อาจารย์วิเชียร ศรีสุดครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่เรามาสัญจรนะครับ อบรมให้ความรู้ ให้กับเกษตรกร ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ผู้ร่วมเดินทางก็มีท่านจิรเบศ อิรันสิริวัฒนา กับท่านจรุกิจปิยริวคุณนะครับท่านเป็นอุปนายกทั้งสองท่าน นะครับเป้าหมายของเราก็คืออยากให้เกษตรกรได้เข้าถึงการปลูกกัญชา กัญชงและกระท่อม เพราะเราถือว่าพืชเศรษฐกิจ3ตัวนี้ เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับที่มีความสนใจที่เกษตรกรมีความสนใจที่อยากจะเข้าถึง แต่การที่จะเข้าถึงนั้นมันก็ค่อนข้างจะลำบากเพราะขึ้นอยู่กับกฎหมายนะครับ กฎหมายที่ปลดล็อกแล้วแต่ก็ยังควบคุมอยู่ เพราะฉะนั้นสำคัญและก็สำคัญที่สุดพืช3ตัวชนิดนี้มันผิดกับพืชชนิดอื่นที่สามารถส่งเสริมระดับต้นน้ำให้ปลูกและเอาไปขายตามตลาด แต่กัญชงกัญชากระท่อมเนี้ยเราต้องเริ่มจากการตลาดนะครับซึ่งสมาคมเองก็พยายามหาตลาดโดยฝ่ายการตลาดของสมาคม นะครับเบื้องต้นก็คือตลาดของเราปลายทางของเราก็คือสำหรับกัญชานะครับตลาดปลายทางก็คือกรมแพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งบริษัท KPT นะได้ทำ MU กับกรมแพทย์แผนไทย และบริษัท KPT ก็มาส่งเสริมให้กับเกษตรของสมาคมนะครับทำ MU กับสมาคมเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรของสมาคมได้ปลูกกัญชาในเชิงการแพทย์เพื่อส่งให้กรมแพทย์แผนไทยไปสกัดนะครับไปสกัดตำยาในสูตรตำรับของกรมแพทย์แผนไทยนะครับ ตลาด ปลายทางอย่างหนึ่งก็คือองค์การเภสัชกรรมนะครับซึ่งเป็นตลาดอีกระดับหนึ่งที่ต้องการกัญชากัญชงในคุณภาพเกรดยาที่มีคุณภาพสูงขึ้นอีก นะครับสมาคมเรามีตลาดตั้งแต่ระดับล่างที่ช่วยเหลือเกษตรตัวเล็กๆนะครับสามารถปลูกได้ในระบบ outdoor นะครับ greenhouse หรือ indoor ซึ่งในราคาก็อยู่ที่ 7,500 บาทนะครับต่ำลงมาที่สุดก็คือ 5,000 บาททั้งนี้แล้วแต่คุณภาพของช่อดอกนะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนกระท่อมนะครับ ส่วนกระท่อมสมาคมมีเป้าหมาย อันแน่วแน่ว่า จะส่งเสริม ให้เข้าถึงเกษตรกรสองอย่างทั้งสองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือ ส่งเสริมเกษตรกรที่เขากำลังประสบปัญหาไม่มีตลาดโดยเฉพาะเกษตรกรที่เขาปลูกในช่วงแรกๆของการปลดล็อกกระท่อม ซึ่งเกษตรกรเหล่านี้ ปลูกไปโดยไม่มีตลาด ไม่มีบริษัทมารองรับ ไม่มีสัญญาลูกไร่กับบริษัทหนึ่งสักเลย นี่คือปัญหาที่ยิ่งใหญ่นะครับ ส่วนเกษตรกรที่ปลูกเลยแล้วก็ซื้อต้นกล้าของบริษัทตัวนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะที่สุดบริษัทก็ต้องรับอยู่แล้ว ที่สุดสมาคมเราก็ได้ทำสัญญา MOU กับบริษัท ซึ่งท่านตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการสำรวจนะครับ ว่าแต่ละแปลงนะครับมีจำนวนแปลงและจำนวนต้น เพื่อที่ก้าวโครงการก็เรียกว่าโครงการเยียวยาเกษตรกรที่ไม่มีตลาดนะครับ ก็ดำเนินการไปอยู่ในขั้นตอนการสำรวจนะครับ ส่วนกัญชงนะครับอยู่ในการเจรจากับบริษัท สยามเอฟพีเอิร์จำกัดนะครับ ในกัญชงเพื่อจะออก CD ออก CBD ไปใช้ในตลาดภายในประเทศและต่างประเทศ เพราะฉะนั้นในการสัญจรครั้งนี้สมาคมหวังเหลือเกินว่าจะได้รับการตอบรับจากเกษตรกรทั่วประเทศนะครับ โดยเฉพาะ ภาคกลางนะครับ ในการสัญจรครั้งที่ 2 นี้มีภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง และภาคอีสานตอนล่างนะครับ ซึ่งเราจะทำงานเชิงรุกนะครับ เพื่อจะกอบกู้ดีขึ้น ก็หวังว่าทุกคนนะครับ ในวันโอกาสข้างหน้า เราก็จะได้ รับใช้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ในภาพรวมระดับประเทศให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ต้องขอขอบคุณมากครับ